ครับพี่ต้นชวนชิมนะครับ วันนี้พี่ต้นชวนชิมจะพามาชมโครงการนะครับ หมู่บ้านธีรตาวิลเลจเฟส2นะครับ ตำบลไผ่ขวางอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่เป็นบริเวณของโครงการเลยนะครับ ทั้งหมดมี 8 หลังนะครับ นี่กำลังก่อสร้างกัน 2 หลังนะครับ นี่คือหลังที่ 1 กับหลังที่ 2 นะครับ คุณลูกค้านี่คือเป็นบริเวณของโครงการบ้านนะครับ ตำบลไผ่ขวางนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีจ้า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ คุณลูกค้านะครับ บ้านหลังแรกของโครงการนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสวยงามไหมครับ คุณลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่ต้นให้ดูเนาะ นะครับ ทำรั้วไว้แล้วนะครับ อยู่ในพื้นที่นะครับ66 ตารางวานะครับ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านมีบ้านเลขที่แล้วด้วย 339/1 ครับ คุณลูกค้าเนาะเห็นเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ต้นเปิดรั้วเข้าไปนะครับ เป็นที่จอดรถนะครับ หรือโรงจอดรถนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะจอดรถได้2คันครับ คุณลูกค้า นะครับ ด้านหน้าสวยงามนะครับ ด้านหน้าสวยงามเนาะ เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นพื้นหญ้านะครับ เล็กๆนะครับ ขึ้นเข้าไปนะครับ สวยงามครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวบ้านกันเลยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นกระจกเนาะ เดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตกันให้ดู <laughs> เดินเข้าไปดูสวยงามนะครับ บรรยากาศแบบนี้เลยจ้าคุณลูกค้า เห็นไหมล่ะสวยงามนะครับ มีชุดโซฟาชุดนั่งเล่นนะครับ อยู่เป็น ในส่วนของ ห้องโถงกลางบ้านเลยนะครับคือคุณลูกค้า ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับเซตนี้สวยงามเลยไหมอยากจะถอยหลังกลับมาดูอีกทีนะครับพี่ต้นบอกได้เลยว่าห้องรับแขกเนี่ยสวยงามมากนะครับ เราเข้าไปดูห้องนอนห้องที่1กันเลยนะครับ คุณลูกค้านี่เป็นห้องนอนของห้องที่1จ้ะ เนี่ย สวยนะครับ ระบบ safety มีครบหมดทุกอย่างเลยครับ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ คุณลูกค้าสบายใจได้ว่าจะมีลูกเด็กเล็กแดงนะครับ จะมีน้องๆที่เราต้องรับผิดชอบนะฮะทุกคนในครอบครัว สวยงามนะครับ พี่ต้นขออนุญาตให้ดูกัน เรียวๆไปเลยเนาะ เดี๋ยวพี่ต้นทำคลิปให้ดูกันนะครับ ตำบลไผ่ขวางอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะใกล้ที่ไหนมั่งนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าเข้าตัวเมืองสุพรรณบุรีของเราก็เดินทางระยะเวลาประมาณแค่10 นาทีเท่านั้นเองนะครับ นี่ห้องนอนห้องใหญ่เลยนะครับ คุณลูกค้า จะได้แบบนี้เลยนะครับ เนี่ย พร้อมไหม ในชุดโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ในส่วนของตรงนี้คุณลูกค้าดูได้เลยนะครับ สวยไหม ตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็ที่นอน แอร์หนึ่งตัวครับ คุณลูกค้า สะดวกสบายจริง ๆ ครับ แล้วบรรยากาศน่าอยู่นะครับ รอบบ้านเนี่ยมีแต่ท้องทุ่งนาครับ นี่ห้องน้ำห้องที่2นะครับ เครื่องสุขภัณฑ์ครบนะครับ คุณลูกค้าเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มีพร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่อีกหนึ่งห้องนอนจ้ะคุณลูกค้าเนาะพี่ต้นให้ดูกันตรงนี้เลยนะครับ นี่ประตูด้านข้างบ้านนะครับ แล้วก็นี่เป็นส่วนของห้องครัวครับ ห้องครัวมีพร้อมหมดแล้วครับนะฮะชุดโต๊ะนั่งทานอาหารนะครับ เครื่องดูดฝุ่นนะฮะเครื่องดูดฝุ่นดูดฟันตรงนี้ พร้อมหัวเตานะครับ สะดวกซิงค์นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะฮะครบถ้วนครับคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านพี่ต้นฝากกันไว้นะครับสำหรับโครงการบ้านตรงนี้เลยนะครับ ทั้งหมดมี8หลังนะครับ ราคาพิเศษสุดจากเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ราคาช่วงแนะนำนะครับ จนถึงเดือนธันวาคม 2568 นั่นเองครับ 2,690,000 บาทถ้วนนะครับ ราคามาพูดคุยกันได้นะครับ พี่ต้นขออนุญาตแจ้งไว้เลย เจ้าของโครงการใจดีมากนะครับ เป็นคุณครูที่ใจดีน่ารักมากๆ บอกว่าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจที่จะมาชมบ้านก็มาชมได้เลยนะครับ ได้ทุกวันตรงนี้เลยพี่ต้นขออนุญาตแจ้งกันไว้เลยนะครับ และทางโครงการมีโครงการนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของยื่นกู้ของธนาคารให้ด้วย คุณลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวพี่ต้นให้ดูด้านหลังนะครับ มีพร้อมนะครับนะฮะด้านหลังก็เป็นบริเวณอีกเยอะพอสมควรเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเลยนะฮะก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของพี่ต้นชวนชิมฮะ092-780-2495 นะครับ รับประกันคุณภาพสวยงามนะครับ บ้านสวยจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเรานะครับ สวัสดีครับ